ไหยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธ <Sh ot> ิ์เมื่อท่านเดินทางไปถึงหน่วยเลือกตั้งแล้วเจ้าหน้าที่จะให้ท่านลงชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นขั้วบัตรเพื่อรับบัตรเลือกตั้งสองใบประกอบไปด้วยบัตรเลือกตั้งสสแบบแบงเขตและบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อหลังจากนั้นท่านจะต้องนําบัตรเข้าไปในคูหาและทําเครื่องหมายกากบาทลงในช่องหมายเลขผู้สมัครและพักการเมือง ในบัตรเลือกตั้งเพียงหมายเลขเดียวต่อนหนึ่งใบและพับบัตรเลือกตั้งมีให้คนอื่นทราบแล้วจึงนำลงไปหยอ่อนในหีบเลือกตั้งด้วยตนเองแต่หากท่านทำเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่กากบาทไม่ใส่เครื่องหมายหรือกากบาทเกินจำนวนหรือใส่ข้อความอื่นๆบัตรนั้นจะเป็นบัตรเสีย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th กะกะตสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย